เนี่ยทำมา 40 ปีแล้วยังต้องทำอีกเนี่ยตอนนี้ยังเป็นนายกสมาคมไทยกัมพูชาอยู่เนี่ย
ตอนนั้นพี่ โอ้มันต้องอาศัย connection พี่แหละแล้วก็ความรู้จักคุ้นเคยกับทางกัมพูชา
เตียบันมาเมื่อวันคืนนี้ก็ ต้องดูแล
ค่ะพี่เอาตอนที่ปฏิบัติการอ่ะมีเหตุการณ์ไหนที่พี่วิชิตประทับใจมากที่สุดที่สามารถเปิดเผยถ่ายทอดได้ค่ะ
ตอน
ก็หลายเรื่องที่ผ่านมาเอาใกล้เรื่อง
เช่นเอาสักเรื่องหนึ่ง
สักเรื่องหนึ่งก็คือการ ช่วยเหลือ คนไทยที่ สถานทูตถูกเผา
โอเชนตงเหรอ
แล้ว ที่โปเชงตงที่สถานทูตไทยถูกเผาแล้วพี่วิชิตเป็นหัวหน้าทีมท่านนายกทักษิณมอบให้พี่วิชิตเป็นหัวหน้าทีมไปรับคนไทยกลับมาปลอดภัยทุกคน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
อันนั้นถ้าตัดสินใจผิดก็คงจะมีปัญหาแน่นอน
อืม ค่ะ
เพราะถ้า ในช่วงนั้นเกิดการ กระทบกระทั่งกันแรงแล้วก็ท่านนายกฮุนเซน นายกฮุนเซนก็แรงท่านนายกทักษิณก็แรง
อืม
ก็ขู่กันถึงว่าจะเอาเครื่องบินไปถล่มพนมเปญคงจำได้ในช่วงนั้น
ใช่ตอนนั้นใช่ค่ะ
นะถ้าแก้ปัญหาคืนนั้นไม่จบก็จะมีปัญหาแน่
อื
แล้วก็เสร็จแล้วก็เมื่อปัญหาจบ
ม
ทางรัฐบาลกัมพูชาก็ยินดีที่ชดเชยค่าเสียหายเพราะว่าเขาถือว่าเขาไม่ได้ทำเป็นเรื่อง มวลชนทำเพราะฉะนั้น เขาก็ยอมรับผิดตรงนี้ ก็ชดเชย ค่าเสียหายฐานทูตซึ่งไม่มี ที่ไหนเขาจะทำได้ในวันรุ่งขึ้นเลย
อืม
ในช่วงนั้นเป็นเงิน190
ค่ะ
กว่าล้าน
ค่ะ
โอเค
แล้วท่านถามนิดนึงตอนนี้เหมือนรัฐบาลเขา
ขอบคุณครับ
จะเปิดชายแดนมากขึ้นนี่ทำให้ค้าขาย
พยายามเปิดชายแดนเนี่ย เดี๋ยวก็จะมีคนมาเจรจาเรื่องขอเปิดชายแดนที่ชายแดนทางฝ่ายกัมพูชาเนี่ยที่อยากเปิดมากแต่ฝ่ายไทยเท่านั้นเองที่มีปัญหาของเรามาไปติดอยู่กระทรวงมหาดไทยสมช.
อืม อืม
ป่าไม้อะไรต่ออะไรต่างเนี่ยของเราเนี่ยปัญหาอยู่ที่เราเยอะคาสิโนเขาก็มีแต่ตลอดแนวชายแดนของเขานั่นแหละแต่เราอย่าไปอ้างว่าเขามีคาสิโนแล้วเราไม่เปิดเนี่ยมันก็ไม่ถูกเรื่องหรอกนะฮะเพราะฉะนั้น
ส่วนใหญ่มันเป็นคาสิโนไงพี่ ฝั่งนู้น เออเออค่ะ อ๋อค่ะ
ความเป็นอยู่ของประชาชนอย่างที่ช่องจอมอย่างเงี้ย คนกัมพูชาเนี่ย หรือที่ชายแดนด้านปอยเป็ดอรัญเนี่ยเช้าหนึ่งเนี่ยเล็กลงไปดูที่ชายแดนเนี่ย คนเป็นหมื่น
ค่ะ
จะข้ามแดนมา
อ๋อ
จะทำงานแล้วมาซื้อสินค้า
ขายของซื้อของ
ซื้อของสินค้าจากประเทศไทยไปขาย
อืม
เพราะนั้น เงินทองเราก็สะพัดการค้าชายแดนนี้จะ
ค่ะ
มีความสำคัญมาก
ค่ะ
เพราะนั้นเราต้องดูตรงนี้นะฮะเราจะไปมองว่า เขาก็มีคาสิโนทุกตลอดที่เขาเปิดเขามีคาสิโนหมดนะฮะเพราะฉะนั้นเราอย่าไปเอาตรงนี้เป็นหลัก